มันอึด มันทน มันเยอะ มันหิว ซุปเปอร์ฮีโร่ที่ว่าแน่ ก็เป็นแค่อาหาร คอยนั่งยาวเด้อ
What if?
นี่คือ What If ตอนที่ ห้า เมื่อบรูซแบนเนอร์หรือ The Hulk เดินทางมาที่โลกเพื่อเตือนเหล่าอเวนเจอร์ว่าธานอสกำลังบุกมาที่นี่ และเมื่อเขาออกมาที่ด้านนอก ลูกน้องของธานอสก็บุกมาที่โลกแล้วบรูซไม่สามารถกลายร่างเป็น The Hulk ได้ แต่ทว่าไอรอนแมนได้มาช่วยเขาบรูซดีใจมากๆ ไอรอนแมนกระโดดเข้าต่อสู้กับลูกน้องของธานอส แต่ทว่ามันชักจะโหดร้ายไปหน่อย ไอรอนแมนกินพวกเขาด้วย และเมื่อหันมาไอรอนแมนได้กลายไปเป็นซอมบี้ซะแล้ว นี่มันโลกอะไรกันเนี่ย แต่ทว่าบรูซโชคดีเมื่อผ้าคลุมจอมเวทของด็อกเตอร์สเตรนจ์ได้บินมาช่วยเขา เหล่าซอมบี้กำลังเดินเข้ามากินบรูซ ทันใดนั้นเหล่าแมลงก็มาจัดการพวกไอรอนแมนและเหล่าซอมบี้ The Wasp เธอได้โผล่มาที่นี่แล้วก็จัดการตัดหัวของไอรอนแมน และสไปเดอร์แมนก็โหนตัวลงมาพาบรูซไปยังที่ปลอดภัย
Two weeks earlier, Doctor Hank Pym.
สาเหตุที่ทำให้จักรวาลแห่งนี้เกิดซอมบี้ขึ้นก็เพราะว่าเมื่อแฮงค์พิมเขาได้เดินทางไปยังมิติของควอนตัมเพื่อตามหาเมียของเขา และเมื่อเขาตามหาเมียเขาจนพบก็ปรากฏว่า เมียของแฮงค์พิมได้กลายไปเป็นซอมบี้ซะแล้ว เธอได้ค้นพบพลังอะไรบางอย่างในมิติแห่งนี้แล้วก็ทำให้เธอกลายไปเป็นซอมบี้คนแรก และเมื่อทั้งคู่กลับมายังโลกปกติ แฮงค์พิมแล้วก็เมียที่กลายไปเป็นซอมบี้ ก็กระโดดเข้ากัดเดอะวัส แต่เดอะวัสเธอรอดมาได้ ส่วนทางด้านสกอตแลงหรือแอนแมนไม่รอด โดนสองผัวเมียกัดซะยับ เมื่อโลกเต็มไปด้วยฝูงซอมบี้ เหล่าทีมอเวนเจอร์ก็เดินทางมาเพื่อปราบเหล่าซอมบี้ กัปตันอเมริกานี่เสร็จเป็นคนแรกเลย เมื่อแฮงค์พิมย่อส่วนล่างของเขาแล้วก็กัดกัปตันอเมริกายังกะยุง หลังจากนั้นเหล่าซอมบี้ก็กระโดดกัดพวกทีมอเวนเจอร์กลายไปเป็นซอมบี้ทีละคนทีละคนโอ้โหหมดสภาพเลยทีมอเวนเจอร์ ซึ่งตอนนี้คนที่รอดชีวิตก็จะมีปีเตอร์ปาร์เกอร์หรือสไปเดอร์แมน แฮปปี้คนขับรถของไอรอนแมน เคิร์ตเพื่อนของสกอตแลง บักกี้หรือวินเทอร์โซเยอร์ ชารอนคู่จิ้นของกัปตันอเมริกา และโอโคเย่องครักษ์ของทีชาร่า พวกเขาได้รับสัญญาณว่าที่ค่ายทหารแห่งหนึ่ง มีคนรอดชีวิต แล้วก็มีการคิดค้นยาที่รักษาการกลายร่างเป็นซอมบี้ได้ พวกเขาก็เลยกะว่าจะเดินทางไปยังค่ายทหารแห่งนี้ แต่ทว่าการเดินทางไปที่นี่จะต้องเดินทางไปทางรถไฟ พวกเขาก็เลยตัดสินใจเดินทางมายังที่สถานีแกรนด์สเตชัน ซึ่งสถานีแห่งนี้เป็นสถานีรถไฟ และเมื่อพวกเขาเดินทางมาข้างใน พวกเขาก็ต้องซ่อมรถไฟคันนี้ที่มันไม่สามารถแล่นไปได้ คนที่ถูกสังเวยเป็นคนต่อไปนั่นก็คือแฮปปี้นั่นเอง เขาถูกลากเข้าไปในความมืด และคนที่จัดการกับแฮปปี้ก็ไม่ใช่ใครอื่น มันก็คือฮอกอาย แฮปปี้ที่กลายร่างเป็นซอมบี้ และฮอกอายที่เป็นซอมบี้ก็เข้าจัดการชารอน ส่วนทางด้านนอกฟาลคอนที่กลายร่างเป็นซอมบี้ก็บินโฉบบักกี้ แต่ทว่าโชคดีที่โอโคเย่เธอกระโดดเข้ามา ใช้หอกของเธอแยกร่างของฟาลคอนจนขาดเป็นสองท่อน ส่วนทางด้านสไปเดอร์แมนเขาจะใช้เชือกแมงมุมของเขาดีดรถไฟออกไป แต่ทว่าฝูงซอมบี้ก็จะมาเล่นงานเขา ผ้าคลุมจอมเวทก็มาช่วยสไปเดอร์แมน เดอะวาสเองก็ย่อส่วนร่างของเธอแล้วก็เข้าจัดการพวกฝูงซอมบี้ คราวนี้ทุกคนก็สามารถหนีเข้ามาในรถไฟได้อย่างหวุดหวิด ก่อนที่ใยแมงมุมจะดีดรถไฟคันนี้จนพุ่งออกไป และเมื่อคนที่เหลือสามารถรอดชีวิตมาได้ แต่ทว่าก็ยังมีซอมบี้ตามพวกเขาอยู่ และซอมบี้ตัวนี้มันก็ไม่ใช่ซอมบี้ธรรมดา มันได้กินร่างของชารอน ซอมบี้ตัวนี้มันก็ไม่ใช่ใครอื่น มันก็คือกัปตันอเมริกาที่กลายร่างเป็นซอมบี้ บักกี้ได้เข้าต่อสู้กับกัปตัน และเดอะวาสก็ย่อส่วนของเธอเข้าไปในร่างของชารอน ก่อนที่บักกี้จะใช้โล่ของกัปตันแยกร่างของกัปตันออกเป็นสองท่อน ส่วนเดอะวาสเธอได้ขยายร่างของเธอจนทำให้ร่างของชารอนที่เป็นซอมบี้แหลกเละ และข่าวร้ายก็ตามมาเมื่อเดอะวาสเธอโดนเล่นงานซะแล้ว ตอนนี้ The Wasp เธอรู้ชะตากรรมของเธอแล้วว่า เธอจะต้องกลายไปเป็นซอมบี้ และเมื่อรถไฟมาถึง ที่นี่ก็เต็มไปด้วยฝูงซอมบี้เต็มไปหมด The Wasp เธอเลยอยากจะเสียสละเป็นครั้งสุดท้าย เธอได้ขยายร่างเธอให้ใหญ่ แล้วก็พาทุกคนฝ่าฝูงซอมบี้ไป แล้วเมื่อมาถึง และเธอสามารถส่งทุกคนได้ The Wasp เธอก็ล้มลงตาย เมื่อทุกคนเข้ามาอยู่ในค่ายทหาร ฝูงซอมบี้ก็ไม่เข้ามาที่นี่ และพวกเขาก็ได้พบกับวิชั่น วิชั่นเป็นคนส่งสัญญาณตามพวกเขามาที่นี่เอง วิชั่นเขาได้บอกว่าฝูงซอมบี้ไม่เข้ามาที่นี่เพราะอำนาจของไมเจมที่ติดอยู่บนหัวของเขาได้ส่งสัญญาณอะไรบางอย่างทำให้ฝูงซอมบี้ไม่เข้ามาที่นี่ และพวกเขาก็ได้พบกับเซอร์ไพรส์อีกเซอร์ไพรส์หนึ่งเมื่อสกอตแลงหรือว่าแอนท์แมนเขายังไม่กลายไปเป็นซอมบี้วิชั่นได้เป็นคนรักษาเขาทำการแยกหัวกับตัวของสกอตออกจากกันก่อนที่สกอตจะกลายไปเป็นซอมบี้ไม่อย่างนั้นตอนนี้สกอตคงกลายไปเป็นซอมบี้ไปซะแล้ว บักกี้ได้เดินสำรวจที่นี่ และเมื่อเขาเดินไปเดินมา สำรวจห้องต่างๆ เขาก็ได้พบว่าสกาเลตวิชหรือว่าวันด้าได้กลายไปเป็นซอมบี้ซะแล้ว ส่วนใกล้ๆนั้นเขาได้พบกับทีชาร่าซึ่งตอนนี้ไม่มีขา ทีชาร่าได้บอกว่านี่มันคือแผนร้ายของวิชั่นที่ล่อทุกคนมาเป็นอาหารของวันด้าคนรักของมัน และขาที่หายไปของเขามันก็คืออาหารของวันด้านั่นเอง วิชั่นเขาได้เฉลยว่าเขาจำใจจะต้องล่อให้ทุกคนมาที่นี่เพื่อเป็นอาหารของวันด้า ถ้าวันด้าเธออิ่มเธอจะไม่เป็นพิษเป็นภัยแต่ถ้าว่าวันไหนเธอหิวเธอจะโหดยิ่งกว่าซอมบี้ใดๆบนโลกนี้และตอนนี้วันด้าก็ไม่ได้กินมาหลายวัน วันด้าที่กำลังหิวโหยและมีพลังจิตอันมหาศาลได้เข้าเล่นงานทุกคน ทุกคนก็ต้องหนีหัวซุกหัวซุนแล้วก็ต้องต่อสู้ไปกับวันด้าด้วย และวันด้าที่เป็นซอมบี้แล้วก็มีพลังจิตมาก เธอมีพลังมหาศาลซะจริงๆและตอนนี้วิชั่นเขาก็สำนึกผิดแล้วเขาได้พาทุกคนหนีออกไปจากที่นี่ แต่ทว่าโอโคเย่เธอก็ไม่รอด โดนวันด้าลากไปกินเป็นอาหาร วิชั่นได้ใช้พลังของเขาฝังวันด้า เขาได้บอกให้ทุกคนใช้เครื่องบินหนีออกไปก่อนที่เขาจะดึงไมเจมออกมาจากหน้าผากของเขาหวังว่ามันจะทำให้ทุกคนรอดพ้นจากอาการเป็นซอมบี้ได้ แต่ทว่าวันด้าเธอยังไม่ตาย และเมื่อวันด้าเธอได้พบกับวิชั่นคนรักของเธอที่จากไป ความเศร้าเสียใจของเธอก็ยิ่งทำให้พลังของเธอมันมากยิ่งกว่าเก่า เธอได้ใช้พลังจิตของเธอจัดการกับบักกี้ โยนร่างของบักกี้ให้ลอยออกไป และเมื่อทุกคนมาถึงเครื่องบิน ก็ไม่สามารถออกไปได้ วันด้าได้เล่นงานบูส แต่ทว่าตอนนี้พลังเดอะฮักในตัวของบูสมันเริ่มตื่นขึ้น บูสได้วิ่งเข้าไปต่อสู้กับพวกฝูงซอมบี้ เพื่อถ่วงเวลาให้ทุกคนหนีออกไปจากที่นี่ บูสในร่างของเดอะฮักเข้าต่อสู้กับพวกฝูงซอมบี้และจัดการกับวันด้า และเมื่อเครื่องบินได้บินออกไป ทันใดนั้นข้างหน้า เดอะวัสที่กลายร่างเป็นซอมบี้ก็ได้ดึงเครื่องบินลำนี้เอาไว้ ทุกคนเร่งเครื่องแล้วก็สามารถหนีออกไปได้ ด้วยสายตาที่แสนเศร้าของสกอตที่มองเห็นคนรัก ตอนนี้เธอกลายไปเป็นซอมบี้ไปซะแล้ว ตอนนี้พวกเขาจะเดินทางไปที่วากันดา พวกเขาจะเอาไมเจมที่ได้จากวิชั่นไปทำการวิเคราะห์หาทางรักษาให้ทุกคนให้พ้นจากสภาพการกลายไปเป็นซอมบี้ ซึ่งตอนนี้ไมเจมที่อยู่ในมือของสไปเดอร์แมนก็คือความหวังของคนทั้งโลก แต่ทว่าวากันดาในตอนนี้ฝูงซอมบี้ก็เตรียมเข้ามาถล่ม และคนที่นำทัพมันมา นั่นก็คือธานอสที่กลายร่างไปเป็นซอมบี้ไปซะแล้ว จบละครับ
What if?
อ่าก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ What If ตอนที่ ห้า เป็นยังไงมั่งครับเพื่อนๆ ซอมบี้มาตะลุยโลกของมาเวลครับ ขนาดทีมอเวนเจอร์ยังไม่รอดเลยนะครับ และคนเขียนบทนี่ผมว่าคงจะมันน่าดูเลยครับ เอาแบบฉบับของหนังสไตล์ซอมบี้มาปนด้วยครับ ต้องมีคนตายไปทีละคนเห็นไหมครับในเรื่อง ตายไปทีละคนทีละคนทีละคนครับ จนสุดท้ายก็ไม่เหลือความหวังครับโลกนี้ เมื่อธานอสที่เป็นซอมบี้มาครับ แล้วเพื่อนๆลองคิดดูว่าธานอสที่มีอัญมณีครบครับ จะดีดนิ้วให้จักรวาลแห่งนี้เป็นยังไง โอ้ยคงจะให้สิ่งมีชีวิตทั้งจักรวาลครับ กลายไปเป็นซอมบี้อย่างแน่นอนอ๋อเพื่อนๆมโนยังไงก็มาบอกกันได้นะครับ ส่วนวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเฮ้ย